สวัสดีค่ะ พัฒนภาอุดหนุนนะคะ ณ นครพนม หรือณพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ก็แนะนำตัวกันก่อนว่าอาชีพหลักๆนะคะ ที่ทำก็คือทำเหมืองนะคะ ทำเหมืองแร่นะคะ ตอนนี้น่าทำในส่วนของเรื่องการตลาด ก็วิ่งดูแลนะคะ การตลาดทั่วประเทศ ขายให้กับส่วนราชการโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการเป็นประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ อาจะไปในช่วงเวลาวันหยุดยาวๆนะคะ ว่ากันถึงเรื่องของการฝึก Abundance นะคะ ในรอบที่ ยี่สิบห้า วันนี้ก็ถือว่าเป็นครบรอบ ยี่สิบเอ็ด วัน สิ่งที่อยากจะแชร์แล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็ในส่วนตัวที่ได้รับจริงๆนะคะ ก็พอเราเรียนไปในรอบที่ลึกๆ หรือฝึกไปในรอบลึกๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดคือความเคยชิน หรือ อ่า เกิดความรู้สึกว่าบางทีเหมือน เอ๊ะ อันเนี้ยเราอะรู้แล้ว เราอะสัมผัสได้แล้ว เราเข้าใจแล้ว แต่จริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มันยังมีความจริง หรือว่าสิ่งที่เราอะยังรู้ในตัวเองได้มากกว่านั้นอีก มีอยู่วันหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เรียน Abundance ด้วยกัน แล้วเกิดความรู้สึกว่าเราเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน คือเราได้รู้เรื่องราวบางอย่าง เหมือนกับสิ่งนั้นเรารู้ได้เฉพาะตัวเรา เราตัวน้าเองตอนนั้นมีความสุขมาก กับการที่เราได้เจอหนทางบางอย่าง เป็นหนทางเกี่ยวกับพุทธะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยได้เจอ ไม่เคยได้รู้ การสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งเอาว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้พบ และเมื่อเราอะตัวน้าเองได้พบก็มีความรู้สึกว่าฉันรู้แล้ว ฉันไม่อยากจะฝึก Abundance แล้ว ไม่อยากเรียนแล้ว เพราะว่าได้รู้บางสิ่งบางอย่าง อันนั้นเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าเออรอบต่อไปอาจจะไม่เรียน นับเป็นก่อนในหลายๆรอบที่ผ่านมานะคะ ในหลายรอบ ไม่ใช่รอบนี้นะ อ่า แต่รอบนี้เมื่อได้คุยจึงได้รู้ว่า ได้รู้ว่าก็มีเพื่อนเรา ที่รู้สึกได้แบบนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่เพื่อนของเราเพื่อนของน้าบางท่านนะคะ รู้แล้วก็หยุดที่จะฝึก Abundance แล้วก็เดินไปในทางสายนั้นเลย สายที่เราเจอนะคะ ไม่ได้ผิดนะคะ เพียงแค่สิ่งที่น้าอยากจะแชร์ไว้ในรอบนี้คือ ตัวน้ารู้สึกว่าได้รู้แล้วในรอบนั้น แต่ก็อะคิดว่าในการฝึก Abundance มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น มากกว่าที่เราได้รู้ ตัวน้าเปรียบก็คือเหมือนกลลวงอะค่ะ เหมือนมีมารอะในตัวน้าเองนะ ในตอนนั้นก็คือถ้าวันนั้นเหมือนมีมารมาเบี่ยงทางให้เราอะเดินไปอีกทางนึง แล้วถ้าน้าตัดสินใจหยุดที่จะไม่ฝึก Abundance น้าอาจจะไม่ได้เจอสิ่งที่เจอในรอบนี้จริงๆ สิ่งที่เจอในรอบนี้จริงๆคือความสุขลึกๆ เราผ่านจุดจุดนั้นมาซึ่งมันคือการดึงศักยภาพในตัวเรามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทำให้เราได้เจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอ นั่นคือกลลวงสำหรับตัวน้านะคะ แต่การที่ได้ฝึกในรอบเนี้ยที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มันมากกว่านั้นจริงๆอ่ะ ความรู้สึกที่สัมผัสได้คือนักขับรถไปอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าทำไมเรามีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ในใจลึกๆแล้วมันมีความสุข มันมีความอิ่มเอม มันมีความปิติอยู่ภายใน บอกไม่ได้จริงๆว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร แต่ว่ามัน มันเป็นแบบนั้นนะคะ ในทุกย่างก้าวของการเดินแม้กระทั่งเราไปเจอกับปัญหาบางอย่าง มันจะแก้ได้ง่ายมากแล้วก็ไวมาก ความทุกข์มีไหม มีค่ะ มี แต่เพียงแค่ว่าเมื่อเรารู้สึกว่าเราทุกข์ แล้วเรารู้สึกได้ว่า เอ้ย เราทุกข์ เราก็จะปล่อยมันได้เร็วขึ้น นะไม่ได้เจอสิ่งนี้มาจากการที่เราเคยฝึกสมาธิในแบบอื่นๆมาก่อนนะ เพิ่งจะมาเจอได้ในรอบนี้จริงๆว่า เฮ้ย มันคือความมหัศจรรย์บางอย่างที่วันนี้ถ้าในวันนั้นที่รู้สึกว่าได้เจออะไรบางอย่างแล้วหยุด แล้วเลิกที่จะฝึก Abundance เราจะไม่ได้เจอความรู้สึกแบบเนี้ยในรอบเนี้ย มัน มันเป็นความรู้สึกลึกจริงๆ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าฝึกต่อนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้คุณฝึกไปเรื่อยๆ ตัวน้าเองก็เหมือนกัน เราเชื่อว่าเราจะได้เจออะไรที่มากกว่านั้น มากกว่าและมากกว่าเสมอ